Oh, oh, oh. You with the same old song. แต่ละวันฉันได้แค่ภาวนาให้ความรักนำทางให้เธอคืนมา ให้เธอไม่ลืมคนที่คิดถึงเธอทุกนาทีให้เธอไม่ลืมคนที่ฝันถึงเธอทุกราตรีทุกครั้งที่ฉันฟังเพลงเธอเองคิดถึงฉันไหม ทุกครั้งที่ฉันฟังเพลงไม่เคยจะคิดถึงใคร You're still the only one inside my mind อยากรู้ว่าเธอยังฟังเพลงเดิมอยู่ไหม และคิดถึงฉันตอนฟังบ้างไหม เพราะสำหรับฉันเมื่อเพลงนั้นดังขึ้นเมื่อไรไม่มีครั้งไหนที่ไม่คิดถึงเธอ ยังเป็นคนเดิมใช่ไหม หวังว่าเธอคนเดิมยังไม่ไปไหน เพราะสำหรับฉันวันเวลาไม่เคยหมุนไปเข็มนาฬิกามันหยุดไว้ วันที่เราต้องไป อยากรู้ว่าเธอยังฟังเพลงเดิมอยู่ไหม และคิดถึงฉันตอนฟังบ้างไหม เพราะสำหรับฉันเมื่อเพลงนั้นดังขึ้นเมื่อไรไม่มีครั้งไหนที่ไม่คิดถึงเธอ ยังเป็นคนเดิมใช่ไหม หวังว่าเธอคงเดิมยังไม่ไปไหน แต่วันเวลาไม่เคยจะหมุนไปเข็มนาฬิกามันหยุดไว้ วันที่เราต้องไป Same old song. Oh yeah. It's always you in the same old song.
นะเปิดให้ฟังกันก่อนเลยนะครับสำหรับเพลงนี้ยังฟังเพลงเดิมอยู่ไหมจากน้องบลูพงศ์ทิวัตถ์นะครับซึ่งตอนนี้บลู และพี่แอมอัจฉริยานะครับสองท่านนั่งอยู่ข้างๆเราแล้ว สวัสดีครับสวัสดีอีกทีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่วันนี้คือเราได้ยินชื่อของพี่แอมมานาน วันนี้พี่แอมได้มานั่งอยู่ข้างๆกันด้วย
มาทำไมนะ
เอ้ยต้องมาสิต้องมาสิเพราะในนี้เขาเขียนเลยว่าพี่แอมก็คือ Queen of T-pop นี่เขาเขียน
ว้าว
นี
ขนาดนี้เลย
่
อวยมาก
เออมันต้องเบอร์นี้เลยพี่แอมครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจริงๆพี่แอมก็คือเป็นทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็คนแต่งเพลงนี้ให้กับบลูด้วย
ใช่ครับ
นะครับขอต้อนรับทั้งสองท่านเลยคือจริง ๆ แล้วอะกับบลูเนี่ยเรามีโอกาสทำงานด้วยกันตอนนั้นเป็นละครเนาะ
อ่า ใช่ครับ
เมื่อกี้คุยกันสามปีแล้วอะ
สามเร็วมากนะพี่
เร็วมากจังหวะหัวใจนายสะอาดครับก็คือเป็นละครของคุณจุ๋ยกับคุณพุทธเขาตอนนั้นก็ไปเล่นก็มีน้องใหม่ดาวิกา
ใช่ครับ
มีบลูแล้วก็มีนักแสดงเยอะมากตอนนั้นสนุกมากนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมเจอบลูเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ครั้งแรกที่เจอก็รู้สึกว่าโหผู้ชายคนนี้ทำไมแบบมันดูแบบคือมันดูเปล่งปลั่งไปหมดอะไม่รู้ว่าพี่แอมอ่ะเจอบลูครั้งแรกพี่แอมรู้สึกยังไง
ถ้าเท่าที่จำได้เจอเขาครั้งแรกที่ไปถ่าย เอ็ม วี ของพี่ป๊อปด้วยกัน
ครับครับ
แล้วเขาหวัดดีแล้วก็บอกว่าเฮ้ยหล่อมาก
อ่า เออเนาะ
ไปทักเขาแบบนี้
มันจะมีความรู้สึกแบบสว่างวาบอะ <laughs> เหมือนว่า
ใช่ แล้วเขาอยู่ในที่มืดๆแถวสะพานพุทธแต่ว่าเขาหน้าเขาสว่างมาก
อ่า <laughs> ใช่ใช่ใช่
อ๋อช่างแต่งหน้าแต่งหน้าลอยครับก็เลยรอ
<laughs> เดี๋ยวอ๋อก็ลอยแค่หน้าลอยบ้าเออคือเป็นเด็กที่ดูหน้าตาสดใสอ่ะ
<laughs> ครับผม
แล้วก็ทำงานด้วยง่ายมากก็คือนั่นคือครั้งแรกที่ได้เจอกับบลูมาวันนี้บลูมาในฐานะศิลปินแล้ว
ใช่ครับ
นะครับผมเอาเอาความชอบในเรื่องการร้องเพลงก่อนไปยังไงมายังไงมาอยู่กับ Love Is ได้อ่ะบลู
เป็นยังไงมายังไงใช่ไหมครับ
เออครับ
คือต้องเท้าความอย่างนี้ก่อน
ยังไง
ว่าคือผมอ่ะไปเป็น guest ใน fan meet น้องหมีเนยครับ
อืม ครับ
แล้วคราวนี้ตอนที่ผมไปเป็น guest อ่ะก็คือว่าตอนที่ต้องไปซ้อมร้องเพลงหรือว่าคุมเรื่องเพลงเนี่ยครับก็มีพี่แอมอ่ะ
อืม นั่นคือการเจอพี่แอมนั่นคือจังหวะที่เจอมันวาบขึ้นมาใช่ไหมพี่แอม
มาคอยช่วยคุม
เจอนานแล้วแต่ไม่เคยคิดว่าเขาจะอยากร้องเพลงค่ะเพราะว่าอ่ะดูทรงเขาอะแล้วอะ
อันนั้นพี่ป๊อปก่อน ดูแล้วไปเป็นนักแสดงมากๆอ่ะ
คิดว่าเขาไม่อยากเองคือไม่ไม่เคยคิดว่าจะแบบว่าเขาจะอยาก
อ่า เขาจะสนใจด้านนี้เหรอ
จะอยากทำด้วยหรืออะไรไม่ได้คิดอะไรเลยคิดว่าเขาไม่อยากเป็นนักร้องมั้งคือมันมันเหมือนไม่ได้คิดมากกว่าค่ะเพราะว่าถ้าเขาอยากเป็นมัน
อืม อืม เนาะ เขาคงจะเริ่มได้ตั้งนานแล้วอ่ะอ่าจริงจริงจริง
มันไม่ยากใช่ไหม อ่าแต่ว่าแต่ว่าไปเจอในอันเนี้ยแล้วก็เพิ่งเคยฟังเขาร้องเพลงแบบแบบสดๆอะค่ะครั้งแรก
ครับ อ่ะในมุมของคนที่ทำเพลงมาให้กับศิลปินเยอะแยะมากมายความเป็นศิลปินของบลูเป็นยังไงบ้าง
คืออย่างแรกเลยอะค่ะมารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ด้วยความที่เขาดู nice ดูแบบเป็นคนยิ้มแย้มอะไรพวกเนี้ย
อืมอืม จริง
คือเวลาเขาร้องเพลงอะเขาร้องเพราะด้วยแต่ที่มากกว่านั้นคือมันดูแล้วมันมันมันมีความสุข
ครับ ครับ เขาส่งพลังอะไรมาบางอย่างเนาะฟังสีหน้าแววตานะบูเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
บูบอกทำตัวลำบากเหมือนกันนะ <laughs> มานั่งชมอยู่ข้างๆตรงนี้
เออ
แต่มันคือความรู้สึกจริงๆอ่ะใช่ไหมอ่า
ชินแล้วแหละตอนแรกรู้สึกว่าเออเอ้ยคนแบบเนี้ยควรจะไปเป็นศิลปินที่แบบจะได้แบบมีคนมาดูแล้วมีความสุขเยอะๆเราก็เลยถามเขาว่าบูร้องเพลงเพราะเลยอ่ะแล้วทำไมไม่เป็นนักร้อง
ครับ อืมอืมอืม ครับ อ่า
อะไรอย่างนี้ก็
บูจำได้ไหมวันนั้นบูตอบว่าอะไร
จำได้ครับผมก็ตอบว่าก็รอพี่แอมทำเพลงให้นี่แหละครับ
<laughs> นี่ไงสุดท้ายเขาได้
เออแล้วเขาพูดจริงๆ
มันต้องมาเจอกัน
แต่ว่าผมอ่ะคิดไว้อย่างนั้นจริง
ค่ะ
คือไม่ได้จะเอาใจพี่แอมนะ
ๆไม่ได้จะเอาใจพี่แอมเลยแต่ว่าคือมีความคิดอย่างนี้จริงๆว่าถ้าบูทำเพลงอ่ะคือบูอ่ะอยากให้พี่แอมแต่งให้
อ่า อ่า ถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะชวนคนนี้แหละ
ถ้ามีโอกาสใช่ครับเพราะว่าจริงๆอ่ะผมอ่ะ คือเพลงที่ผมชอบอะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นเพลงพี่แอมแต่งหมดเลย
สุดท้ายพอมาดูแบบข้างหลังปกอย่างเงี้ย ชื่อเขาทั้งนั้น
ใช่ครับ
นี่ไงใช่ไหมผมว่าก็ต้องมีคนอยากร่วมงานกับพี่แอมเยอะมาก และพี่แอมก็คงจะร่วมงานกับศิลปินเยอะมาก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทนะที่ได้มาเจอกับน้องบลู เนี่ยมีคุณผู้ฟังส่งมาบอกน้องบลูขาวสว่างมากค่ะ <laughs> น้องบลูจมูกโด่งจัง เนี่ยทุกคนแบบชมมาบอกว่าเออฝากคำถามค่ะ
ขอบคุณครับ
น้องบลูสอนดีเจพียูเต้นยากไหมครับ
อ๋อคนนี้เขาแบบว่าไม่ยากครับเขาก็เรียนเรียนรู้เร็วอยู่เขาได้อยู่ได้อยู่ครับ
เหรอเขาได้อยู่ใช่ไหมได้อยู่ใช่ไหมมีคนทักเรื่องเต้นมาเยอะมากอ่ะแต่มาเรามาพูดเรื่องของทำงานเพลงและก็การมาอยู่ในสังกัดของ Love Is กันดีกว่า ได้คุยกับเอ่อเจ้าแม่เพลง T-pop กันไปแล้ว ได้ร่วมงานกับบลูก็พอทำงานจริง ๆ แล้วเป็นไงอ่ะ พอเขาทุกอย่างเขาส่งขนาดนี้แล้วการร่วมงานเป็นยังไงบ้างครับพี่แอม
ก็จริงๆบอกว่าไม่ไม่มีอุปสรรคอะไรเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่เอ่อพาไปเจอพี่จีบปุ๊บ
อืม ครับ ครับ
ทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วคือเหมือนกับว่า
อืมปุ๊บปุ๊บปั๊บ
พี่จีบก็แบบชอบชอบบูเลยแล้วก็
เร็วมากครับ
ลงตัว
ใช่ค่ะก็เลยเปิดแต่ว่าอ่ะอันเนี้ยเหมือนเราคุยกันไปกันมาแล้วมันงอกขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเขาดูแบบเอ้ยทำนั่นได้ด้วยทำนี่ได้ด้วยเยอะแยะไปหมด
ครับ ครับ มันก็เลยเพิ่มโอกาสในการแสดงศักยภาพได้มากขึ้น
ใช่ก็แบบถ้าได้ดู
ใช่ครับ
เอ็ม วี เพลงแรกก็จะเห็นว่าทุก
อืม
skill ที่บูมีเราใส่ไปหมดเลยค่ะ
ใช่ คือที่แรกกับผมฟังมันเป็นเพลงช้าพอมาเปิด เอ็ม วี แบบเมื่อกี้เปิดแต่มันต้องปิดเสียงไงบอกเฮ้ย มีเต้นอ่ะ
ใช่ครับ
มันมีเต้นด้วย งั้นถามความรู้สึกของบลูดีกว่า การเดินเข้ามาใน Love Is ความรู้สึกแรกเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกแรกเป็นยังไงบ้างก็ครั้งแรกที่ไปที่ค่ายอะครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าแบบพี่จี๊บหรือว่าพี่ๆทุกคนอะ
อืม ครับ
เขาแบบต้อนรับเราดีมากน่ารักมาก
น่ารักเนอะเออผมรู้สึกว่าบ้านนี้เขาน่ารักอ่ะ
แล้วคราวนี้คือผมก็รู้สึกว่าแบบก็ดีใจที่แบบว่าแบบว่าได้เป็นครอบครัวของ
ครับ
Love Is อย่างเงี้ยครับเพราะว่าทุกคนก็คือ
อื ม
nice กับผมมาก
ได้มาเป็นศิลปินด้วยและได้มาอยู่บ้านหลังนี้ด้วย
ๆใช่ครับ
นะครับ แล้วการทำงานในการทั้งอัดเสียงการเตรียมตัวเป็นศิลปินเนี่ย จากงานแสดงที่เราเคยผ่านมาเยอะมาก จนมาถึงวันนี้มาทำในฐานะศิลปินมันแตกต่าง หรือว่ามันมีอะไรที่มันแบบเฮ้ยเราไม่เคยคิดว่ามุมนี้มันก็สนุกดีมีอะไรอยากจะเล่าให้ฟังไหมการทำงาน
มีครับก็คือว่าแต่ก่อนก็จะเป็นเกี่ยวกับงานแสดงใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
งานแฟชั่นงานแสดงเนี้ยแต่ว่าครั้งเนี้ยก็คือรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่เพราะเป็นสิ่งที่เราแบบว่าคิดแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้แบบทำจริงๆจังๆ
อืม อืม อืมอืมแสดงว่าเรามีคิดในใจอยู่แล้วว่าอ่ะวันหนึ่งอ่ะถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะลองดูสักทีเหมือนกัน
แล้วก็ได้ ใช่ครับแล้วคราวนี้พอเป็นพอมาเจอพี่แอมที่แบบว่าติดต่อมาแบบว่าชวน
อืม ครับ อืม
ทำเพลงเนี้ยแล้วก็แบบว่าเจอพี่จี๊บแล้วก็ชวนเข้าค่ายอะครับผมก็คิดไม่ยากเลย
ครับ อืม
ก็รู้สึกว่าแบบว่าตอบรับเลย
ครับถือว่าไม่ยากเพราะใจเราก็อยากเป็นศิลปินอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
แล้วถ้าพูดถึงศิลปินในฐานะของชื่อของ Blue เนี่ย เราจะเป็นเพลงแนวไหนหรือว่าสไตล์ของเราที่แฟนๆจะได้เจอเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนครับ
จะเป็นรูปแบบไหนก็จะเป็นแนวเพลงป๊อป
อืม
ที่มีความ อาร์ แอนด์ บี ครับก็จะเป็นดนตรีที่มีความแบบ
ครับ
groove groove สามารถเต้นได้ครับผม
อืม อืมอืมเพราะจริงๆแล้วอย่างที่พี่แอมบอกอะความสามารถเขาเยอะเนาะจริง ๆมีเพิ่มอะไรไปบ้างนอกเหนือจากที่เราวางไว้พี่แอม
ใช่ค่ะ ตอนแรกอะค่ะเหมือนกับว่ามาวันแรกเขาจะเหมือนยังไม่ค่อย มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เนาะวันแรกมามันก็ยังไม่รู้ศักยภาพตัวเองไงใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าพวกเราอะค่ะก็เอ่อมีการ train ด้วยแล้วก็เหมือนเขาทำดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับ อืมอืม
คือเพลงตอนแรกอะคิดว่าจะทำแบบฟังง่ายกว่านี้เอ่อเขาเรียกอะไรร้องง่ายๆกว่านี้
อ่า เหมือนศิลปินมาใหม่มันก็อยากจะทำอะไรที่มันไม่มันไม่ต้องโหดมากค่อยๆเริ่มค่อยๆไป
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าพออ่ะลองได้
<laughs> เฮ้ยได้นี่อย่างนี้ก็ได้นี่พี่แอมก็เลย
ใช่เป็น feel นั้นครับ
เพิ่มเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แต่ว่าคือที่ผมทำได้ส่วนหนึ่งก็คือมาจากพี่แอมด้วยเพราะว่าเวลาที่แบบผมร้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีผมไม่มั่นใจนะพี่โบแต่ว่าพอผมร้องมาพี่แอมเฮ้ยมันดีมากเพราะมากเมื่อกี้เหมือนแบบว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบว่ามีกำลังใจแบบว่า
อ่า ครับครับ อ่าอ่าอ่า ใจมันฟูนะ และมีคนในฐานะอย่างพี่แอมอ่ะมาชมมันก็ไม่ใช่ธรรมดานะใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เออ
เราดูเป็นคนน่ากลัวเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่พอพี่แอมทำงานมาเยอะไงใช่ไหมมีประสบการณ์มากพอเราได้ทำงานคนมีประสบการณ์แล้วแบบเออมันไปด้วยกันได้อ่ะมันก็เพิ่มความมั่นใจกับตัวเราเองเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ ก็ช่วยพูดแบบให้เรารู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองขึ้นอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่ากล้าที่จะแบบกล้าร้องขึ้น
ครับ อืมอืม ครับ
แล้วก็รู้สึกสนุกครับ
จริงแต่ผมรู้สึกว่าบลูเขาเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายอ่ะโดยโดยทุกครั้งที่เราเจอผมว่าไม่ใช่แค่เราเองหรอกไม่ว่าบลูจะไปเจอใครก็รู้สึกเขาเป็นแบบเหมือนมันสว่างอ่ะมันสามารถเข้าถึงคนได้เยอะแยะมากมายอ่ะแล้วเรื่องของลุคต่างๆที่ออกมาเนี่ย
ครับ
เรามีส่วนร่วมยังไงบ้าง
อ่ามีส่วนร่วมเหมือนกันครับคืออย่างแรกเลยเนี่ยผมก็มีส่วนร่วมในการคิดว่าพี่ครับผมอยากแต่งชุดแบบนี้สไตล์แบบนี้ก็มีการแบบส่ง
เออ อืม
ref
ครับ
ไปให้ทีมดูอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทีมก็คุยกับกับสไตลิสต์
ว่าประมาณไหนหาจุดกึ่งกลางของกันและกัน
ใช่ครับ
ก็เลยออกมาเป็นลุคที่เราได้เห็นกันอยู่นี้
ใช่ครับ
พูดถึงมิวสิกวิดีโอกันบ้างดีกว่าพี่แอมเต้นได้หรือยังครับ
รับบทขายดอกไม้
อ่ารับบทเป็นนักแสดงในเรื่องด้วยนะครับ
<laughs> ด้วยว่าไง ซึ่งพี่แอมบอกว่าจริงๆถ้าเต้นมันไม่ได้ยากเออ
แค่มันไม่ง่ายเฉยๆครับ
<laughs> ถ้าเต้นตรงนี้มันมายังไงเออมันเริ่มมาได้ยังไง
อ่ะถ้าเต้นเริ่มมาได้ยังไงก็คือด้วยความที่ผมมาชอบเต้นอยู่แล้ว
อืม
ผมก็คุยกับพี่แอมอยู่แล้วว่าเราอยากได้เพลงที่ถ้าเป็นเพลงช้าก็อยากให้มันมี
ครับ
groove ที่สามารถเต้นได้
อืมอืมเพราะมันเป็น อาร์ แอนด์ บี เป็นอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับเป็น อาร์ แอนด์ บี ด้วยก็พอ จะรู้ว่ามีท่าเต้นเงี้ยครับ
ครับ
ก็ไปติดต่อครูทรายครับครูทรายดีมานิแอคครับให้เขาคิดท่าให้
อืม อ๋อดีมาเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วอืม
ใช่ครับผมเขาก็เป็นคนออกแบบท่าเพลงนี้ให้ครับผม
ครับ ซึ่งอันนี้บอกเลยแฟนๆต้องไปมันต้องมี mission ต้องมีเขาเรียกว่าเป็น challenge เนาะเออมันต้องมี
เป็น challenge ครับ
challenge ต้องไปซ้อมกันซึ่งโหถ้าที่เราดูเนี่ยมันก็เพลงมันไปเรื่อยๆนะเหมือนเป็นจังหวะค่อยๆลองซ้อมไปไม่ยากไม่ยากมาก
ครับ ไม่ยากครับ
แต่ก็ไม่ได้ง่ายมาก
<laughs> ไม่ยากแต่ก็ไม่ได้ง่ายมาก
แต่ถ้าคนมีทักษะผมว่าไม่ยากหรอกเพราะถ้ามันก็จะค่อยๆไปลองดูไม่กี่รอบผมว่าเต้นได้
ใช่ครับ
ในเอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยเอ่อมีส่วนร่วมในการคิดเอ่อรูปแบบ เอ็ม วี อะไรยังไงบ้างพี่โบ
ก็ใน เอ็ม วี เอ็ม วี นี้ใช่ไหมครับก็คือผมอ่ะก็จะใส่สิ่งที่
ครับ
ผมชอบลงไปเหมือนกันอย่างเช่นเพลงเนี่ยครับเกี่ยวกับการฟังเพลงใช่ไหมชื่อเพลงว่ายังฟังเพลงเดิมอยู่ไหม
อืม ครับ อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าการฟังเพลงเนี่ยเราสามารถใส่อะไรเข้าไป
ครับ
ก็คือหูฟัง
อืม
ผมก็เลยอยากใส่กิมมิคเข้าไปว่าหูฟังเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่หูฟังธรรมดา
ครับ
หูฟังผมก็เอาหูฟังเนี่ยไปให้ Swarovski เขา custom ให้เป็นคริสตัลแบบของ
นี่ไง
Swarovski ครับ
จริง ๆ เลยใช่ป่ะอันนั้นอ่ะ
จริงๆเลยครับ
ผมเห็นมันวิงมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เท่มาก
ซึ่งแบบว่าผมก็แบบน้องทำงานเก่งนะครับพี่โบ
ไฮโซมาก
คือหมายถึงว่าแบบทำงานเก่งแบบวิบวับวิบวับ
ใช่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 
คือแบบว่ารู้งานมากผม
พอออกมาแล้วมันมัน shine มากเลยอ่ะ shine bright like a diamond นะของจริง <laughs> like a diamond เนี่ยของจริงเลย
ใช่ bright like a diamond ใช่เลยครับ
ที่แรกผมก็ดูอยู่ผมโอ้โหฟังของอะไรวะก่อนนี่คือ custom พิเศษ
custom พิเศษครับ
เพื่อ เอ็ม วี เพลงนี้เลย
เพื่อเอ็ม วี เพลงนี้เลย
แล้วเราเราอาจจะได้เห็นในโชว์ต่างๆด้วยนะ ไม่แน่เนาะ
ใช่ครับ แล้วก็มีไมค์ด้วยนะครับ
มีไมค์
ที่ที่ที่ Swarovski เขา
มีไมค์ด้วย
custom ให้
โอ้โห
ใช่ครับ
มันธรรมดาที่ไหนล่ะตรงเนี้ยอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคงจะเห็นในโชว์ต่างๆนะครับผมอ่ะทีนี้ขออนุญาตย้อนกลับมาที่เรื่องเพลงซิงเกิลแรกสิ่งไหนที่น้องบลูอยากจะสื่อสารกับแฟนๆบ้างสำหรับเพลงเพลงนี้ครับ
ใช่ครับ ครับ สำหรับเพลงเพลงนี้ใช่ไหมครับซิงเกิลแรกชื่อว่าฟังเพลงเดิมอยู่ไหม
อืม ครับ
ก็ผมอยากสื่อสารเหมือนกับว่าเพลงเนี้ยครับเป็นเกี่ยวกับเพลงที่ความรักที่แบบว่าต้องห่างกันไกลอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเหมือนกับประมาณว่าผู้ชายคนเนี้ยเขายังติดอยู่กับความทรงจำหรือว่าเรื่องราวเดิมๆคิดถึงคิดถึงแฟนอะไรเงี้ยครับก็เลยรอวันที่เขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืม ครับ ครับ อืม เพราะฉะนั้นเพลงนี้สำหรับคนที่กำลังรออะไรสักอย่างหนึ่งก็น่าจะอินได้ไม่ยาก
ใช่ ใช่แล้วก็เป็นเหมือนเพลงที่เป็นสะพานเชื่อมความรู้สึกแล้วกันให้ให้คนฟังอ่ะเขาแบบย้อนไปในอดีตหรือว่าย้อนไปในความทรงจำกับคนที่เขาคิดถึงอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ โหยใครที่อยู่ในห้วงอารมณ์แบบนี้เนี่ยฟังเพลงนี้รับรองเลยว่าโดนแน่ๆ เพลงนี้นะครับ และนี่ก็คือเพลงยังฟังเพลงเดิมอยู่ไหมจากน้องบลูนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ศิลปินมาอยู่กับเราทั้งทีเนี่ยมันก็ตามสูตรขอแบบโชว์กันเลยได้ไหมไหนๆพี่บลูก็มาอยู่กับชาว Green Wave แล้วสักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
สักท่อนหนึ่งก็ได้ครับ
พี่พี่หมดแล้วนะมั่นใจในลูกศิษย์คนนี้ไหม
มั่นใจมากค่ะ
นี่ไงถ้าอาจารย์เขามั่นใจขนาดนี้
คือแบบเดี๋ยวจะหาว่าเรา edit เยอะ
อ่า
ร้องสด
ได้ครับ
เดี๋ยวจะหาว่า
ก็เพราะเหมือนกัน
เพลงเพราะแต่เฉพาะฟังในวิทยุ
ใช่
มาฟังสดๆกันดีกว่าพี่โบท่อนไหนก็ได้เลยครับ
ครับผม เอาเลยนะครับ
เอาเลยฮะพี่โบ
อยากรู้ว่าเธอยังฟังเพลงเดิมอยู่ไหม และคิดถึงฉันตอนฟังบ้างไหม เพราะสำหรับฉันเมื่อเพลงนั้นดังขึ้นเมื่อไร ไม่มีครั้งไหนที่ไม่คิดถึงเธอ ยังเป็นคนเดิมใช่ไหม หวังว่าเธอคนเดิมยังไม่ไปไหน เพราะสำหรับฉันวันเวลาไม่เคยหมุนไป เข็มนาฬิกามันหยุดไว้ วันที่เราต้องไกล
โอ้โห
ยเหมือนเป๊ะ
ผมผมชอบเลยนะไหมผมชอบสายตาของแม่แอมอ่ะที่มองเห็นมาว่าลูกชายตัวเองทำผลงานได้ดีแล้วเขาก็นั่งยิ้มมีความสุขอยู่ข้างๆภูมิใจเฮ้ยเพราะ
ภูมิใจภูมิใจ
ร้องเหมือนของร้องเหมือนต้นฉบับมากเลยค่ะ
มาก ก็เป็นการการันตีเลยว่าน้องชายมาไม่ได้มาเพราะแค่ลุคดีแล้วได้มาเป็นศิลปินคือเขามีความสามารถ่จริงๆเนี่ยมีคนบอกว่ามากความสามารถแบบนี้เนี่ยน้องบลูสนใจลองเป็นดีเจใหม่คู่ดีเจพียูไปเลยไหมคะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ใช มีจริงๆค่ะ
โอ้
นะแล้วมันจะมีใครออกหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าหรือว่ามันแค่มารวมมาเพิ่มเฉยๆไม่ไม่มีเราถามไว้ก่อนไม่ใช่อะไรหรอกพี่แอมช่วงนี้ไว้ใจไม่ได้หรอกนะคะ
ไม่มี มา มา อ่าครับ
สนใจไหมเขาถามว่าถ้ามาลองเป็นดีเจคู่กับพี่พียูเนี่ยสนใจไหม
อ่าก็ต้องคู่กับพี่พียูแล้วก็พี่โบด้วยเลยครับ
นี่บูพูดได้ดีมากบอกว่าพี่ซิน
เป็น trio เลยเนาะพี่
น่าสนใจมาก
สามคนเลย
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยให้พี่บลูเขาไปใช้เวลากับแฟนๆในฐานะศิลปินก่อนดีกว่านะครับผมตอนนี้ส่งซิงเกิลใหม่กับเราไปแล้ว
กับเพลงก่อน ครับผม
มีการเตรียมสำหรับปีนี้ยังไงบ้างสำหรับซิงเกิลต่อไปหรือว่าวางแผนในฐานะศิลปินครับ
อ่าซิงเกิลต่อไปเหรอครับต้องถามพี่แอมเลยครับ
พี่โบ อืม อ่ามันอยู่ที่คนคนนี้เหรอ
ใช่ครับ
วางแผนยังไงบ้างกับน้องบลูในปีนี้พี่แอม พอพี่แอมรับหน้าที่ทั้งแต่งเพลงด้วยแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยอันนี้ต้องบอกก่อนครับ
เออ ใช่ค่ะอันนี้คือจะบอกว่าต้องขอบคุณพี่จี๊บด้วยที่แบบให้ดูแลโปรเจกต์ไปเลย
ครับ
เราก็เลยเหมือนมีการวาง direction อะไรกันไว้แล้วค่ะ แล้วก็ความตั้งใจก็อยากจะทำแบบไม่ใช่แค่เพลงสองเพลงจะทำแบบหลายเพลงค่ะ
ครับ
แต่ว่า
อืม
ในแต่ละเพลงอ่ะก็มันก็จะยังอยู่ในเส้นของ
ครับ
Pop อาร์ แอนด์ บี อะไรแบบนี้แหละแต่ว่า
ครับครับ
เราก็จะได้เห็นแบบมิติที่หลากหลายของบลูมากขึ้น หรือว่า
อืม
ถ้าเต้นอะไรพวกเนี้ยก็อาจจะมีความ
เนาะ
แตกต่างในแต่ละเพลงอะไรแบบนี้ แล้วก็ เออมันก็อาจจะมี การร่วมงานกับคนอื่นบ้างแต่ว่ายังติดต่อก่อนแป๊บหนึ่ง
ครับครับ รอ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 เจอรอเจอ
ใช
บอกตอนนี้มันก็ไม่ตื่นเต้นเดี๋ยว
่
ใช่ครับ
ไปรอเซอร์ไพรส์แล้วกันว่ามันจะเป็นเคมีอะไรที่มันจะเกิดขึ้นมาในซิงเกิลต่อๆไป
ใช่คือทำกันจริงจังเลยค่ะเหมือนทำศิลปิน
ครับ
ท่านหนึ่งที่จริงจังเลย
พอเมื่อกี้จริงจังมากผมถามบลูว่าอ่ะปีนี้มีวางแผนในเรื่องงานแสดงยังไงบ้างอ่ะบลูตอนนี้อ่ะเรื่องงานแสดงทิ้งไหม
ครับ ไม่ทิ้งครับ
ไม่ทิ้งแน่นอน
คือเรื่องงานแสดงเรื่องงานแฟชั่นอย่างเงี้ยก็ยังยังอยู่ครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าผมอาจจะมาให้เวลากับการทำเพลงมากขึ้น
ยังอยู่ เหมือนจัดลำดับความสำคัญใหม่ปีนี้อันดับหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องเพลงนี่แหละใช่ไหมครับแต่ว่างานอื่นแฟนๆไม่ต้องห่วง
ใช่ครับ ครับผม ไม่ต้องห่วงครับ
มีอีกแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับผมเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็ต้องลุ้นนะว่าจะมีอีกกี่ซิงเกิลออกมาอยากจะให้มีซิงเกิลเร็วๆนู่นทางด้านพี่แอมไปเร่งทางด้านนู้น
บอกพี่แอมเลยครับ
เออบอกพี่แอมบอกพี่แอมส่งไปทางโซเชียลต่างๆครับพี่แอม
แต่ว่าคืองานอื่นก็ยังทำแต่ว่าสมมติพอพอเป็นศิลปินแล้วอะก็อาจจะมีโอกาสให้แฟนๆอะไปเจอไปตามเชียร์ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
ครับ อืม อ่าเออเออเนาะมาเจอที่ต่างๆ
ใช่แล้วก็แบบอยากเรียนเชิญคนที่ไม่เคยเจอตัวจริงก็มาดูความเป็นแก้วเป็นแสงของจริงได้
เออจริงนะพอมันเป็นนักแสดงบางทีโอกาสเจอมันยากหน่อยเนาะ
ใช
ครับ
แต่ศิลปินอาจจะได้เจอง่ายขึ้นหรือว่าถ้าท่านเป็นเจ้าของบริษัทท่านก็สามารถจ้างได้เลยในงานเลี้ยงบริษัทหรือว่างานอะไรต่างๆ
่
ใช่ครับก็
ติดต่อ
ติดต่อ Love is Entertainment ได้เลยครับ
Love is Showbiz
<laughs> ขายงานกันเลยนะครับอันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่าอ่ะครึ่งปีหลังกำลังแบบเผื่อมีงานน้องงานนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้อ่ะอย่างแรกเลยเดี๋ยวให้พี่แอมอ่ะฝากศิลปินคนนี้กับชาว Green Wave หน่อยครับ
ค่ะก็เอ่ออยากจะย้ำอีกรอบว่าอันนี้ไม่ได้มาเพราะแค่หล่อนะคะคือว่า
ครับ
มันมาความหล่อมันอาจจะโดดเด่นจริงๆแต่ว่าความสามารถอื่นก็โดดเด่นเหมือนกัน
อ่าอันนั้นอันนั้นก็ ช่วยไม่ได้ ครับ
ก็อยากจะฝากทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้ศิลปินหน้าใหม่คนนี้ด้วยนะคะแล้วก็
ครับ
ในเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆแล้วก็รู้สึกว่าสมควรที่จะได้รับการ
อืมอืม
support จากทุกๆคนแบบไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับผม
ค่ะ
อ่ะทีนี้พี่บลูครับอยากจะบอกอะไรกับชาว Green Wave กับซิงเกิลแรกในชีวิตบ้าง
ก็อยากจะฝากเพลงยังฟังเพลงเดิมอยู่ไหม Same Old Song ด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปฟังเพลงบลูกันเยอะๆ แล้วก็ถ้าใครชอบก็ฝากแชร์แล้วก็สามารถเต้นตามบลูได้นะครับ มี challenge ด้วยครับ
นี่เราเข้าไปดูแล้วก็ไปเจอกันได้ นี่แค่ซิงเกิลแรกนะครับ ยังน่าสนใจแล้วก็น่าตื่นเต้นขนาดนี้ เดี๋ยวรอติดตามฟังกันไปเรื่อยๆ รับรองเลยว่ามีความสุขกับศิลปินคนนี้แน่นอนนะครับอ่ะมีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมไหม
อ่า ที่สำคัญอยากฝากอีกอย่างหนึงครับ ก็คือว่าฝากติดตามข่าวสารของบลูได้ทางเพจ
ได้เลย ได้ครับ
Blue Official นะครับบลูพงศ์ทิวัตถ์
บลู
Official ครับผม
ได้เลยครับ ทุกช่องทาง
ทุกช่องทางเลยครับ ก็จะมีเอ่อ ไอ จี มี Facebook ครับ
อืม TikTok
TikTok ก็
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวมา
TikTok ก็เป็นเอ่อ channel ผมเลย
โอเค
บูพงบูพงศ์ทิวัตถ์ครับผม
สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งบลูแล้วก็พี่แอมมากๆเลยครับ
เข้ามาดูกันได้ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
และสำหรับซิงเกิลนี้นะครับ สามารถขอมาได้ที่นี่นะฮะ คุณผู้ฟังกับยังฟังเพลงเดิมอยู่ไหมจากบลูครับ
ดี เจ Playlist fifty-five minutes.
โดยอาหารแมวมีโอโก สูตรที่ใช่ของเจ้าเหมียว ลดกลิ่นอึขนสวย ตัวแน่น สุขภาพดีต้องมีโอโกซัมซุงประกันชีวิตมั่นคง ดูแลคุณไม่เปลี่ยนแปลง เรื่องประกันมั่นใจซัมซุงประกันชีวิต B Innotech ขึ้นแท่นกับ สอง รางวัลกองทุนยอดเยี่ยมสายเทคปีนี้ Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
Green Charity เติมใจให้กัน
Green Charity นะครับสำหรับเสียงหัวใจดวงเล็กๆที่เต้นแผ่วเบา และก็กำลังรอความช่วยเหลือจากพวกเราอยู่นะครับ Green Wave จะชวนคุณมาเติมโอกาส ให้หัวใจดวงน้อยได้เต้นอย่างปกติกับมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็ก Charity สุดอบอุ่นเลยนะคุณผู้ฟังที่จะช่วยเติมพลังให้กับหัวใจดวงน้อยๆ ให้กลับมาแข็งแรงนะครับ ในงานเนี่ยก็จะมีโชว์พิเศษจากเสียงร้องและก็บทเพลงเพราะๆของพี่ก้องสารัตน์สังคปรีชาด้วย ที่จะมาร้องเพลงให้กับทุกคนได้ฟังกันแบบใกล้ชิดนะครับให้หัวใจทุกคนเนี่ยถูกเติมเต็มด้วยความหวังอีกครั้งหนึ่งเราจะไปเจอกันนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปที่ลานกิจกรรมชั้น G สามย่านมิตรทาวน์นะครับ Charity ครั้งนี้เนี่ยบอกก่อนว่าเป็นการเปิดสเกลอบอุ่นที่มีที่นั่งจำนวนจำกัด สองร้อย ที่นั่งนะครับ ปักหมุดเอาไว้เริ่มลงทะเบียนวันแรกก็คือ สิบห้า กันยายน สิบ โมงนะคุณผู้ฟัง อันนี้คือวันลงทะเบียนก่อน สิบห้า กันยายนลงทะเบียน สิบ โมง งานวันจริงเนี่ยก็คืออาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับลานกิจกรรมชั้น G สามย่านมิตรทาวน์ท่านใดที่ลงทะเบียนรับที่นั่งไม่ทันไม่เป็นไรนะครับร่วมงานได้ในพื้นที่รอบๆนะครับ
Green Charity เติมใจให้กัน
โดยพญาไท Heart Master หัวใจคุณวางใจเราที่ศูนย์หัวใจเครือโรงพยาบาลพญาไทโทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง
อ่ะเดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อนสักครู่เดียวขออนุญาตไปถ่ายรูปกับน้องบลูก่อนนะ